เป็นไรลูกฮะเป็นอะไร วันนี้แปลกๆนะเนี่ยวันนี้แมวอ้อนผิดปกติว่ะ เป็นอะไรกันวะ ปกติจะไม่เคยมาลองอ้อนแบบนี้นะเนี่ย เป็นไงเหรอหึเราอ้อนทำไม อ้อนทำไมคะ จะให้ทำอะไรให้ จะให้ทำอะไรให้เกาพุงเหรอ อ่ะเกาพุงเกาพุงโอเคเกาพุงมาจับพุงมา อ่ะจับพุงมาจะเกาให้ อ่ะเกาพุงโอ้ยอยากให้เกาพุงอ่ะ โอ้ยหมันเขี้ยวอีกแนวว่ะ มันก็หมันเขี้ยวเนี่ยมันก็จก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 เนี่ย อะจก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 แต่ดูหน้าดูหน้าตอนจกอะจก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  ดู ไม่ยอมไม่ยอม เด้ออะจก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  อะจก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  ไม่มีการกระตุ้ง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  มันเขี้ยวจริงๆเลยมันเขี้ยวจริงๆอ่ะ วันนี้ผิดปกติมากเลยนะ ปกติจะไม่เคยมานั่งร้องอ้อนอะไรแบบนี้นะ มันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น ผิดปกตินะเนี่ย ไปทำอะไรมา นั่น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  นั่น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  นั่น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  ผิดปกตินะเนี่ยมันเขี้ยวอ่ะ แน่ร้องอีกแล้ว ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้ขึ้นมาแล้ว มาแล้วกี้มา โอ้โหเรียกกันมาด้วยโอ้ย เรียกชื่อก็มาด้วยผิดปกติอีกแล้ว ปกติเรียกชื่อไม่เคยมา โอ้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ เป็นอะไรคะ เป็นอะไรหนูเป็นอะไร อ่ะหนูเป็นอะไรลูกอ่ะเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะอัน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  มันเขี้ยว ตุ้ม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  โอ้ ตุ้ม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 เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นอนตายไปเลยจ้า เหมือนเขี้ยวเหมือนเขี้ยวจบพุ่งหน่อยจบพุ่งหน่อยแสดงว่าเป็นอะไรชอบไปเกาพุงเหรอ ปกติถ้าเกาแรงขนาดนี้เขาจะแหวงมากัดมือแล้วนะเนี่ย อันนี้ดูทรงดูทรงก่อนดูสก่อน ดูสก่อนดูสก่อนเป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแม่ฉันเป็นอะไรอ่ะ ลักกี้ ลักกี้ กิกี้ กิกี้ กี้มาหาแม่ กิกี้นะ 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 มันเขี้ยวมันเขี้ยวบีบผนังท้องหลุด หนังท้องติดหน้ามือเลย มันเคี้ยวจริงๆมันเคี้ยวจริงๆนะมันหมั่นเคี้ยวอ่ะ มีใครหมั่นเคี้ยวแบบนี้มั่ง มาจะจกพุงเผื่ออะจกพุงเผื่อเลย ยังอย่านิ่งอย่านิ่งนี่เนี่ยหมั่นเคี้ยววะ ดูผูกมันสินะ มันเคี้ยววะ ดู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  คืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรก่อนมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรนะมันคืออะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกัดดิ นี่พยายามดึงแรงให้เขากัดทำไมไม่มากัดล่ะกัดกันหน่อยทีแล้ว มากัดมือมาเร็ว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  มากัดมือมาแล้วนะนะ เร็วเร็ว อ๋อเร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ก็อ้อน เดี๋ยว ตัวนี้ก็อ้อนจังเลยอ่ะเร็ว มาให้แม่เกา โอ้ยตัวนี้ก็อ้อนโอ้โหเป็นอะไรกันหมดเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย จะนอนได้ไหมเนี่ยเอาดูดนมกันดีกว่า เป็นอะไรกันนะเป็นอะไรกันนะ มันเขี้ยววะตัวนี้ดูดูตัวนี้ก็เหมือนกันนะดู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  ดูดูเป็นอะไรให้เกาพุงมันเป็นยังไง ดูนอนกันหมดเลยเอ้า เอาดูสิเอ้า มันท่าเดียวกันเลยเอ้า คลิปจะ5 นาทีแล้วนะโอ้โห มันเคี้ยว มันเคี้ยวไม่ไหว กัดฟันดังก็แก๊ดก็แก๊ดตัวเนี่ย ดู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